สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้แชมป์นะครับ
ไอ้แชมป์
ทุกคนผมจะมาเล่าว่าเหตุการณ์วันนี้ผมมางานที่ระยองกับพี่ก๊อฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวงานอยากเดี๋ยวงานอยากล้อมลม
มันเป็นอย่างนี้ ทุกคนอ่ะจะให้ดูจะให้ดูอืมนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเราแวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเข้างานกันนะครับ ตอนแรกมาฝนไม่ตก ไปนั่งรอกันแบบเดี๋ยวกินสักชามแล้วเข้าไปทำงานต่อชีวิตนะ แต่พอลงไปสั่งเท่านั้นนะครับ ทุกคนเห็นไหมฝนน่ะ แล้วต้องมานั่งกินบนรถ
จะหกไม่หกเลยมาแล้วครับผม
แล้วของพี่ก๊อฟเนี่ยของพี่ก๊อฟมาส่งแล้วทุกคนดู
เอาต้มเล้งใช่ไหม
ครับผมผมแบบนี้
ต้มเล้ง
โอ้โห กินลำบากอ่ะต้มเล้งอีก พี่ก๊อฟ
เราต้องให้ลำบากไว้ก่อน
เป็นไง ผมขอถามความรู้สึกหน่อยครับ รู้สึกว่าตอนแรกฝนไม่ตกแล้วพอตกแล้วเป็นไง รู้สึกเป็นไงบ้าง
เรื่องแย่มากลำบากมาก
ทุกคนครับ
เดี๋ยวมีเล้งอีกให้เล้งหกในรถเนี่ย
ก็มากินก๋วยเตี๋ยวกันในรถ
อืม
ผมได้ถ่ายบรรยากาศแบบสดๆเลยนะแบบ ตอนแรกก็ฝนมันไม่ตกนะทุกคน
อืม
นี่ วันนี้จะได้ไปทำงานกันต่อเขาเรียกว่าค่ำไหนนอนนั่น
นี่ต้นหู เอ้ยอะไรต้นหอม
พี่น้องเขาเรียกว่าค่ำไหนนอนนั่นลิเกอ่ะใช่ไหมกินไหนกินนั่น
อืม
ตอนแรกอ่ะจะจะไม่ลำบากหรอกแต่ฝนไม่ตกลงมาให้เรากินสักหน่อยนึงอ่ะ
อืมแป๊บนึงก็ยังดี
อืม ก็เลยมากินอ้าวทุกคน วันนี้เราก็มากินก๋วยเตี๋ยวก่อนไปงานกันนะครับ ของส่วนพี่ก๊อฟกินข้าว อืมดอกแหลงอืมเป็นไง มันก็จะสนุกหน่อยชีวิต
อืมชีวิตมีรสชาติ
อืมรสชาติอะไร
รสชาติเปียก
ของพี่ก๊อฟก็น่ากินนี่กินต้มผมได้
เนี่ย
อืมของรุ่นนี้จะโต
อืม
ส่วนพี่ก๊อฟนะครับ กิน โยตะเฟน
มันตะโก
อืม ไม่ใช่มาแล้วมาแล้วแม่ค้ามาแล้วพี่ก๊อฟแม่ค้าเปียก
เออเปียกแล้วโอ
เปียกไหมครับ
เอาเอาผมเอาแต่ถ้วยนิ่งเดียวพอ
ผสม มันไม่หกเหรอ
ไม่หกไม่หกครับ
ขอบคุณมากครับ
โอ้ยร้อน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 
อ่ะเดี๋ยวผมจับให้ปิดประตูกันเป็นไงทุกคน การกินในครั้งนี้ของพวกเราทั้งสอง
เดี๋ยว
เอาไว้ข้างบนไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
เราไหวแล้วไหวเลย โยโยโอเค
เราอยาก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 
โอเคโอเคโอเคอยู่หกให้หกหรือวะ
ทุกคนครับ เป็นยังไงวุ่นไหมชีวิต จริงๆอ่ะถ้าฝนตอนแรกมันไม่ตกนะแล้วเราสั่งไปแล้วอะ
อืม
แล้วพอสั่งไปสักหนึ่งผมนั่งอยู่ใช่ไหมผมนั่งรออยู่ตรงนี้กะว่าเดี๋ยวแป๊บนึงก็คงคือแบบ ไอ้นี่เลย พอพอกินเสร็จใครโทรมานะพอกินเสร็จแล้วขึ้นรถไปทำงานต่อ แต่ลงไปนั่งรอแป๊บเดียวฝน พายุลงมากเลย ทุกคนนี่ครับ นั้นเดี๋ยวผมทั้งสองนะครับ ก็ขอตัวกินข้าวและกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อน แล้วเดี๋ยวไปทำงานต่อ ให้ดูชีวิตลิเก แบบเวลาเวลาฝนตกหรือ ขณะที่บนโรงลิเกยังยังลำบากอะนะเวลาฝนตกอ่ะนี่จริงๆแล้วไม่ลำบากเพราะเราไม่กินอ่ะ
อืม
โอเคถ้างั้นก็ฝาก
เลี้ยงด้วย
กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ กินข้าวบนรถในยามฝนตก แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย